สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube คุยสาระ HR Channel วันนี้เรามาเคลียร์กันให้ชัดๆกับ 2 คำถามยอดฮิตที่หลายคนโดยเฉพาะฝ่าย HR และฝ่ายเงินเดือนสงสัยกันมานาน เกี่ยวกับกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง เริ่มกันที่คำถามแรกเลยครับ ถ้าพนักงานได้เงินเดือน 100,000 บาทจะต้องหักเงินเข้ากองทุนเท่าไหร่ แล้วกองทุนนี้มีเพดานการหักขั้นต่ำหรือเพดานสูงสุดเหมือนประกันสังคมหรือไม่ คำตอบคือแบบนี้ครับ กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างไม่มีเพดานขั้นต่ำ แต่มีเพดานสูงสุดในการคำนวณเงินสมทบ โดยกฎหมายกำหนดว่า ลูกจ้างจะถูกหักเงิน 0.2% ของค่าจ้าง และนายจ้างก็ต้องสมทบอีก 0.2% เช่นกัน แต่ที่สำคัญเลยคือ ค่าจ้างที่นำมาใช้ในการคำนวณจะใช้ได้ไม่เกิน 20,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นครับ แม้ว่าพนักงานจะได้เงินเดือนสูงถึง 100,000 บาท เราก็ยังใช้ฐานแค่ 20,000 บาทในการคำนวณเงินสมทบ เช่นนั้นแล้ว 0.2% ของ 20,000 บาทก็เท่ากับ 40 บาท ลูกจ้างจะถูกหัก 40 บาท นายจ้างก็สมทบอีก 40 บาท รวมกันสูงสุดก็แค่ 80 บาทต่อเดือนเท่านั้น ย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ใช่หัก 0.2% จากเงินเดือน 100,000 บาท ถ้าบริษัทเผลอไปหัก 200 บาท ถือว่าผิดกฎหมายแรงงานทันที ดังนั้นบริษัทต้องปรับระบบ payroll ให้รองรับเพดาน 20,000 บาทอย่างเคร่งครัดครับ ไปต่อกันที่คำถามที่ 2 ครับ ถ้าลูกจ้างถูกอายัดเงินเดือนเช่นได้เงินเดือน 50,000 บาท แต่ถูกอายัดไว้ 30,000 บาท เหลือใช้จริงแค่ 20,000 บาท ในกรณีนี้เราจะต้องหักเงินเข้ากองทุนจากยอดไหน คำตอบคือ ให้หักจากค่าจ้างเต็มก่อนอายัดคือ 50,000 บาท แต่การคำนวณเงินสมทบก็ยังใช้ฐานสูงสุดที่ 20,000 บาทเหมือนเดิมครับ เหตุผลก็เพราะว่า ตามกฎหมายแรงงาน ค่าจ้าง หมายถึงรายได้ที่ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับจากนายจ้าง ไม่ว่าจะถูกอายัดหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นค่าจ้างก็คือเงินเดือนเต็มไม่ใช่ยอดหลังอายัด ส่วนเงินที่ถูกอายัดเป็นเรื่องของกฎหมายบังคับคดี ไม่เกี่ยวกับการคำนวณเงินสมทบเข้ากองทุน ยกตัวอย่างให้เห็นภาพอีกครั้ง ลูกจ้างได้เงินเดือน 50,000 บาท ถูกอายัดไว้ 30,000 บาท เหลือใช้จริง 20,000 บาท แต่การคำนวณเงินสมทบยังใช้ฐาน 20,000 บาทเท่าเดิม หัก 0.2% จากลูกจ้าง 40 บาท สมทบจากนายจ้าง 40 บาท รวมกัน 80 บาทต่อเดือน สิ่งที่ HR และฝ่ายการเงินควรทำก็คือ ให้หักเงินสมทบจากค่าจ้างเต็มก่อนถูกอายัด และควรแยกส่วนของเงินอายัดออกจากระบบคำนวณเงินสมทบให้ชัดเจน ถ้ามีหลายกรณีในเดือนเดียวกันแนะนำให้แนบเอกสารแสดงการคำนวณประกอบด้วยเพื่อความโปร่งใส สรุปท้ายคลิปอีกครั้งครับ กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง หัก 0.2% จากฐานค่าจ้างไม่เกิน 20,000 บาทเท่านั้น ถ้าพนักงานได้เงินเดือนเกิน 20,000 บาทก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ส่วนกรณีอายัดเงินเดือนก็ยังใช้ฐานเต็มก่อนอายัด สูงสุดที่ต้องส่งรวมกันคือ 80 บาทต่อเดือนต่อพนักงาน 1 คน ถ้าคุณคิดว่าเนื้อหาแบบนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องคุยสาระ HR Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ